สุวิทย์ โชภูมิ สอนพิธาปมหุ้นไอทีวีลั่นคนแบบนี้น่ะหรือที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรี สุวิทย์ทองประเสริฐ อดีตหลวงปู่พุทธอิสระได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กหลวงปู่พุทธอิสระ บุตด้าไอซาร่า โดยระบุข้อความว่า โถ ดูซิดูชายคนนี้เขาช่างน่าเวทนาเสียจริง ดันมากลัวนักข่าวดุจดังผีกลัวพระไปเสียแล้ว มันเกิดอะไรขึ้นล่ะทา วันที่ 13 มิถุนายน 2566 เห็นข่าวเลขาพรรคก้าวออกมาแถลงการในกรณีมีคลิปหลุดของการประชุมผู้ถือหุ้นบริษัท ITV ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นปฏิบัติการ AI ของฝ่ายใดหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆคงไม่ใช่ฝีมือของฝ่ายสลิ่มแน่นอน เดี๋ยวนี้เทคโนโลยี AI มันทำได้ทุกอย่าง จนเลขาสหประชาชาติต้องออกมาเตือนว่า มันเป็นเทคโนโลยีที่อันตรายต่อมนุษยชาติ ซึ่งใจความในคลิปโดยสรุปประมาณว่า เอกสารแจ้งการถือหุ้นไม่ตรงกับการพูดคุยในที่ประชุม ท่านเลขาผู้ซื่อสัตย์จึงออกมารับใช้เจ้านายด้วยการตั้งโพเดียมแถลงข่าว แก้ข่าวทำให้สังคมเริ่มจะสงสัยกันแล้วว่า เอ นี่มันอะไรว่าล่ะพี่น้อง สรุปแล้วท่านเลขาพรรคก้าวไปไหนเป็นผู้ถือหุ้นไอทีวีกับเขาด้วยหรือ ท่านเลขาหรือพรรคก้าวไปไหนเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียกับหุ้นไอทีวีด้วยตนเองงั้นหรือ ผลกำไรขาดทุนของหุ้นไอทีวีมีแบ่งปันแก่ท่านเลขาด้วยงั้นหรือ ทำไมท่านเลขาถึงได้ร้อนตัวร้อนใจออกมาให้สัมภาษณ์ด้วยอาการลิ้นรัวๆประมาณว่านายผมถูกกลั่นแกล้ง นี่แสดงว่าท่านเลขาคงมีส่วนได้ส่วนเสียกับเขาด้วยล่ะสิ แต่ถ้าจะมีใครบอกว่าเลขาพรรคก้าวไปไหนมิได้เป็นคนถือหุ้นไอทีวี อ้าว แล้วท่านเลขมาเดือดร้อนอะไรกับเขาด้วย อันนี้สังคมเขาสงสัยแล้วนายพิธาตัวการปัญหา หายหน้าไปไหน เช่นนั้นก็ต้องถามกลับไปว่าทำไมนายพิธาถึงไม่ออกมาแสดงความรับผิดชอบแถลงข่าวด้วยตนเองเล่า ทำไมถึงได้โยนเผือกร้อนให้เลขาออกมาแถลงข่าวแทนเล่า นี่ขนาดยังไม่ได้เป็นนายกเลยนะทาก็เริ่มที่จะปัดความรับผิดชอบในความผิดพลาดของตนเองแล้ว นอกจากจะไม่รับผิดชอบในความผิดพลาดของตนเองแล้ว แถมยังแสดงอาการหนีปัญหาถึงขนาดใช้วิชานินจาลับ ลวงพรางหลบหลบแอบแอบถึงขนาดต้องเปลี่ยนรถหลบนักข่าวทั้งมาและกลับแล้วโยนปัญหาให้แก่คนอื่น คนแบบนี้น่ะหรือที่จะมาเป็นนายกบริหารประเทศ มันไม่สง่างามเลยนะทาความกล้าหาญองอาจ ทาเคยมีกับเขาบ้างไหมทา หรือนี่คือว่าที่นายกคนดีที่หนึ่ง จึงต้องมีคุณสมบัติกะล่อนโกหกเก่งแต่ปากหนีปัญหา ที่ชื่นชอบของด้อมส้ม หุ้นไอทีวีจะกำไรหรือขาดทุนทาและครอบครัวก็เป็นคนได้ประโยชน์ทั้งหมด แล้วทำไมทาถึงไม่กล้าออกมาแสดงความรับผิดชอบด้วยตนเองเล่าทา ทำไมถึงได้ไปโยนที่ให้แก่ท่านเลขาเขารับผิดชอบออกมาแถลงข่าวแก่ตัวแก้ต่างแทนเล่าทา ทำไมทาต้องหลบหลบแอบแอบแม้แต่นักข่าวสุดเลิฟผู้คุ้นเคยทาก็หนีเขาหัวซุกหัวซุน มันดูไม่ปกตินะทา เพราะก่อนหน้าที่จะเกิดปัญหาไอทีวีเห็นทาเจอนักข่าวเป็นไม่ได้ต้องพุ่งเข้าใส่ แต่พอเกิดเรื่องหุ้นไอทีวีเข้าทาก็เปลี่ยนไปจากทาที่เห็นนักข่าวเห็นไม้จ่อปากต้องกระโจนเข้าใส่ ประดิษฐ์คำเสนาะไพเราะระรื่นหูให้ด้อมส้มผู้คลั่งไคล้ฟังแล้วชื่นชม แต่มาวันนี้ทากลับเดินหนีนักข่าว หรือจำเป็นต้องเจอนักข่าวทาก็โบยให้ไปถามเลขาพรรคซะงั้น แบบนี้ไม่สง่างามเลยนะทาคิดจะบริหารประเทศนี้ด้วยนิสัยหนีปัญหาเช่นนี้มันน่าเกลียดนะทาพุทธอิสระ